ในโลกเนี้ย ส่วนใหญ่จะไม่ได้สดับคำตถาคตใช่ไหม ก็มีน้อยที่ได้สดับในคำตถาคต คนได้สดับก็เห็นตามความเป็นจริงว่าโอ้ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เข้าใจธรรมะ ดังนั้นเวลาเขาเนี่ย ได้รับความสุขใจหรือความทุกข์ใจ หรือเฉยๆมาแล้วเนี่ย คนได้สดับกับไม่ได้สดับมีทางไปต่างกันไหม ต่างกัน เวลาคนได้ความทุกข์ขึ้นมา ถ้าไม่ได้สดับ ร้องไห้คร่ำครวญ ทุบอกร่ำไห้ ถึงความหลงไหล ไปกินเหล้าเมายาฆ่าตัวตายโดดตึกกินยาพิษใช่ไหม เผลอๆก็เอาปืนมากราดคนเล่นเนี่ยเห็นไหม ทุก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 เป็นเรา ก็สำคัญผิดไง ใช่ไหมเนี่ย แต่ถ้าคนได้สดับมาเกิดความทุกข์ขึ้นมาแล้ว นะเป็นหนี้เป็นสินถูกนินทามา เข้าวัดดีกว่านั่งสมาธิ นะฟังธรรมะ นี่คือทางไปของสัตว์ไม่เหมือนกันใช่ไหม พระองค์จึงตรัสว่านี้เป็นสัตตบทสามสิบหก สุขใจมา ได้สดับมีไหม ไม่ได้สดับก็มี ไม่ได้สดับก็เรียกว่าสุขใจอันเนื่องด้วยเหย้าเรือน เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญอยู่ความสุข เมาหมกอยู่ความสุขคำสรรเสริญอยู่นั่นแหละ ไอ้พวกได้สดับเวลาสุขใจมามันก็อืมสุขนี้ก็ไม่เที่ยงเนอะ เขาสรรเสริญมาก็ไม่เที่ยงได้ลาภมาก็เดี๋ยวก็เสื่อมลาภ ทางไปก็ไม่เหมือนกัน ได้ความทุกข์มาไม่ได้สดับก็แบบหนึ่ง ได้สดับก็มีทางไปแบบหนึ่ง อุเบกขาไม่ได้สดับ ก็เมาหมกนะนั่งสมาธิได้ ปฐมฌานทุติยฌานก็อืม นะเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่กับสิ่งนั้น ไม่เห็นตามความเป็นจริง คนได้สดับก็รู้ว่าโอ้ ปฐมฌานก็ไม่เที่ยง นะทุติยฌานก็ไม่เที่ยง สมาธิระดับไหนก็ไม่เที่ยงไม่แน่นอนมีความเกิดดับทั้งสิ้น ปล่อยวาง ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ทุกข์ ไอ้พวกยึดติดทำไม่ได้ทุกข์เลยทำไมทำไม่ได้ว่าเครียดนะ เพราะไม่เห็นตามความเป็นจริง ดังนั้นพระองค์จึงเรียกว่าเป็น สัตตบททางไปของสัตว์สามสิบหกทาง เพราะว่าอะไร เพราะเวลาโสมนัสมาแล้วแบ่งเป็นสอง โทมนัสมาแล้วแบ่งเป็นสองอุเบกขามาแล้วแบ่งเป็นสอง สองสามหก หนึ่งอายตนะมีทางไปหก หกอายตนะเป็นเท่าไหร่หกหกสามสิบหก สัตตบท สัตตะก็คือพวกเราเนี่ย นะสัตตะแปลว่าผู้ยึดติด สัตตะสัตตาสัตโตสัตตานังจำได้ไหม บทบัทะบทเนี่ยแปลว่าทาง ทางไป ทางไปของผู้ยึดติดสามสิบหกแบบ เนี่ยบาลีไม่ได้ยากอะไรหรอกง่ายๆ